ครับกสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนคือเก่านะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาสายจักหน้อยนะครับพอดีติดธุระนะครับไปรับลูกชายของก็มาฮอดบ้านนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาพ้อกันครับเป็นวันที่สามเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกะตรงกับแรมสิบสี่ค่ำครับเดือนแปดครับเอามื้อนี้ก็เป็นวันศีลน้อยนะครับเนาะเฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะเอาตอนนี้ก็ รู้สึกว่าพิเศษกำลังจะออกอยู่นะครับเนาะเอาเข้ากับแนวทางกันไปเลยครับเอาไปลุ้นกันปกติกับ วี ไอ พี กันไปนะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้ครับแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับเด้อสายวิ่งสายหลุดให้กันครับไปทางหกนะครับมื้อนี้ครับวิ่งหลุดไปทางหกนะครับนะ ส่วนสองตัวครับสองตัวจับคู่มาให้กันได้แก่เก้าห้าครับเก้าห้า แปดห้าครับแปดห้าหกห้าครับหกห้า หกหกนะครับหกหกเจ็ดแปดครับเจ็ดแปด หกสี่ครับหกสี่เอาสามตัวครับก็ให้กันไปทาง อ่าสามห้าแปดครับสามห้าแปดกับเจ็ดหกหกนะครับเนาะเอา อ่าตัวเด่นตัวเด็ดครับตัวเด่นตัวเด็ดก็ให้กันที่เก่าครับให้ไปทางแปดห้านะครับเด้อแปดห้าหกหกครับหกหกแล้วก็หกสี่นะครับเนาะตัวเด่นสามตัวให้กันไปทางสามห้าแปดครับสามห้าแปดเอาพอดีพิจารณาสองตัวสามห้าลองมึงนะครับเด้อ เอามื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับมาเร็วไปเร็วครับมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับโชคให้หมานสุขุสุขคนนะครับเฮงๆปังครับมื้อนี้ครับสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ